ถูกกันมามาอยู่ด้วยกันวันนี้ตั้งใจนะมันพาคนไม่ถูกกันมาอยู่ด้วยกัน
เออใช่แหละทำไมไปตามมาสองคน
ถูกไม่ใช่ว่าไม่ถูกกัน
อ้วน
ไม่ใช่หรอกคือ
อย่างอย่างผมไม่เกี่ยว ผมไม่ไม่
มันจะเริ่มมากินสอนกันคนแก่ไม่กินสอนกันเวลา
ไม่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 
ไอ้ยังว่าไอ้อ้วนไปตามอะไรสองคนมาสวนกันอย่างนี้วะ
คนแก่งอนนี่คน คนคนนายนายพวกกินไม่กินสอนกันเนี่ยบางทีไม่หรอกที่จริงก็ไม่มีอะไรหรอก
อย่างแล้ว แล้วมาเราเสือกมีเครื่องสแกนอีก <laughs> คนจีน
เออมาคือมี
ก็เราแค่สแกนกับกับกับคนกับประสบการณ์มาใส่กันมันจะดีไง
อ่า เออแล้ว เอางี้ก็ถูกเราจะไปเดาทำไม
ที่กลัวเมื่อกี้ก็กลัวแกไม่รอนะแม่เออเรียกกูมาแล้วให้มานั่ง
มันจะ
รอ
รออะไรวะอะไรเงี้ย
หรอ
ถ้ารู้ว่าผมมาด้วยแกยิ่งรอเลย
แกบอกว่าแกก็รู้ว่าสงสัยไปเมาส์กับจ่ามาเมาส์กับ
เออ
เอา
เออ
จ่าอยู่แกว่า
แกไม่ได้ว่าแกไม่มีอะไรหรอกแกก็ดีไหน
ไม่มีอะไรหรอกที่จริงไม่มีอะไรหรอกมันก็
ใส่ท่อแล้วบอกเออ
คือลีลาก็เป็นอย่างนั้นแหละ
มีอะไรเดี๋ยวไปว่าแก
ลีลาจะเป็นอย่างนั้นแหละไม่มีอะไรหรอก
ว่า
ไอ้ไก่ไปไหนนี่
อยู่อยู่ทำสีรถอยู่
ไกยูถึงมา
นะ
สีรถอยู่
ได้
มันมียอมรับสายน่ะ
โอ้
เอา
จะบอกว่าให้เรียกตอนนี้มาหน่อย
ไม่รับหรอก
เพราะว่าที่จ่าเกรงใจจะมารอ
เป็นแปลงครับแปลงปั๊มติ๊ก
เกรงใจเขามารอแล้ว
ไกโทรศัพท์มันถูกตัดมั่งไอ้นี่ผมยังคาใจอยู่ไอ้ตัวปรับแรงดันเนี่ย
ครับ
ธรรมดามันจะมีสายเสียบนี่เนาะน้ำมันโอ้น้ำมันเข้านี่เนาะเข้านี่ออกนี่บ่
ไม่น้ำมันให้กลับถังไง
ขับถังบ่โอ้เล่นเอามาจุ่มไว้นี่เลยนะ
ครับผม ครับจุดไม่ถังเลยไง
อันนี้มันไม่ได้ไปนู้นน่ะมันก็รูถังเนี่ยผมว่าอันนี้แหละผิด
อ่ะ ไม่ไม่ไม่ผิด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 
ฮะ เอาน้ำมันกลับถังน้ำมันน้ำมันต้องเหลือจากนั้นน่ะ จากที่ปั๊มอ่ะ
เราจะคงที่ pressure ไว้ในถังมันก็
ไม่ มันมันต้องมีน้ำมันกลับถังสักตัวไม่มีบ่
มีอันนี้แหละถูกต้อง
ใช่บ่เอ๊ะไม่รู้นะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
เจอทฤษฎีนี่งงว่ะ เรานึกว่ามันต้องมี
คือแทนที่จะมาเอามามาคุมที่ปลายสายคุมต้นทางไง
โอ้ก็คุมอันนี้เลยใช่ไหมคุมอันนี้เลยเหรอโอ
คุมต้นทางเลยไง
้
อันนี้ไม่ไม่คุมไม่คุมปลายทางไง คุมต้นทางเลย
คือ คือปรับถ้ามัน
คุมใกล้ปั๊มอะ
ถ้ามันน้ำมัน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 ไอไปมากอันนี้ก็ปรับออก
ครับผม
ถ้าไปน้อยอันนี้ก็ปิดเปิดปิดเปิดปิดเนาะ
ครับ ครับคุมนี่ตรงตัวนี้เหมือนกัน
อ๋อผมไม่รู้ว่าตัวนี้
จ่านี่เขาเรียกว่าอะไรเหรอเนี่ยปั๊มตัวปั่นน้ำมันบอกปั๊มน้ำมัน
ขับคันนี้ปั๊มเฉยๆปั๊มธรรมดา
ปั๊มดูด
ปั๊มน้ำมัน
ทั่วไปครับ
น้ำมันธรรมดาแล้วนี่
คือ ผมเรียนอาทิตย์มาได้กี่ปีน่ะซ่อมหมดไปสามแสนนะกับตะอ้วนถามตะอ้วนดูดิ
ปั๊มน้ำมัน
คันนั้นน่ะ
เออจนจบหลักสูตรอ่ะจนแบบเฉยๆเห็นพวกนี้แต่ก่อนรู้เรื่องอะไรอะ
เออ
คือเอาไปให้คนอื่นทำแล้วก็ไม่ไม่จบ
แอร์ผมว่าจะเราสูงเหมือนกันว่ะ
เออก็อย่างนั้นแหละงั้นไม่จบหรอก